อ้าว สวัสดีนะครับ ก็มาเล่นซอฟต์แวร์นะ EP 76ไป เริ่มเลย เขาเปลี่ยนด่านใหม่แล้วอะ ของเนี่ยไม่รู้ว่าจะเป็นไรนะ ของเหรอ โอ้ ชุดก็ สวย อ๋อ รถ นั่น มีความหมายนะ เป็นธง นั่นไง ทุกคน ต้องรู้นะ ทุกคนในสังคมเนี่ย วันที่ 6 มิถุนายนนะ กี่แล้ว คำว่าเรนไหมอ่ะ กี่โมงแล้ว ดูก่อนนะ 11:43 ซอฟต์แวร์นะ ชอบอ่ะ มีความหมาย ทุกคน ก็ใคร ถ้ายอมรับไม่ได้ก็ มันเป็นเรื่องธรรมดาแล้วนะ ตอนนี้อ่ะ ไม่ใช่เมื่อก่อน โอ้ เสียงดนตรีก็เปลี่ยน ได้จรวดสักทีนะ เอ้า อยู่ข้างบน อ๋อ ไปเอาได้อยู่ ไม่รู้ว่าข้างบนนั้นน่ะมีอะไรบ้าง ที่หลังจรวดนะ 1,000 แน่ 1,000 แล้ว ห้า อ่ะ ขาดอีกอันหนึ่ง เอา ตายแล้ว ตัง 800 1,000 นี่เริ่มต้นใหม่หมดเลยนะ ได้ตัง 2,000 ไหนดู ลองดูว่ามีตัวละครใหม่เข้ามาไหม อ๋อ เปลี่ยนตัวละคร วิวคืออะไรอ่ะ อ่ะ คลิปนี้ก็ไปก่อนนะทุกคน เดี๋ยวเจอกัน EP หน้า บาย